เออเนาะนมมือเด้อบัดเด้อผู้เขามาที่หลังกับเขามาที่หลังเอาบูชาไปเรื่อยเนาะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ชะชังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสัทธรกตุติม ภริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเขกาเมจโรเปกิริสิขาลตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตานุวนะกหเนเคหวตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจระทะระวิสเมยกะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอายังปทันตาธัมมสวนกาโรอายังปทันตา ธัมมสวนกาโรอายังปทันตา เออพนักงานมาตีของให้นำไปเด้อพอเซียนวิเศษ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมา อุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตกสวิจาราธรรมอวิตกวิจารามัตตาธรรมวิตกาวิจาราธรรมา ปีติส หคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมา ทัสสเนนะปหาตาภาธัมมาภาวนายปหาตาภาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธัมมา ทัสสเนนะปหาตาปเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตา เหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหคตาธัมมาปมานาธัมมาปริตตารมนาธัมมหคตารมนาธัมมาอปมนารมนาธัมมา
เขาบอกให้ตาย ห้ามติ่ง
เยนะธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมานิจจตานิยตาธัมมาสัมพัตตนิยตาธัมมานิยตาธัมมา มาคารมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามัคคติปติโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปนารมนาธัมมา อาชาตาธัมมาภหิทาธัมมาจตาภหิทาธัมมาอาจตารมนาธัมมาภหิทารมนาธัมมาจตาภหิทารมนาธัมมาสนิทาสนาสาปฏิฆาธัมมาอนิทาสนาสาปฏิฆาธัมมานิทาสนาปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยชหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย ชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวตาสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสตามรันติจามาริงสุจามาริสเรมนาเทวหังมาริสามินาทิเมตสังสโย เราลุกขึ้นมาที่นี่สวดเปลี่ยนได้บ้าง
อ้าว สวดเป็นแล้ว
เออ สวดเปลี่ยนอวยตีนลงทั้งพี่บัดนี้ เมื่อกระทบไปทั้งหัวเจ้าของคือเก่าบัดนี้
เป็นตาเป็นตา
อวยไงบัดนี้สวดเปลี่ยนได้บัด
ฮ้อนบ่ ตอนตาย
เออ
ขามา ขาเจ้ามา
นั่งเหยียดขา นั่งเหยียดขา เออ
ที่เจ้าเอาจะสวดตายบอกว่าเป็นบอก
เออ คนที่มาน้ำกลกับท่านอยู่เด้อ
เอานึกว่านั่ง
ท่านไม่เป็นไร ท่านบ่ท่านสวดเป็นนะเขามาได้เขามาได้ เออสวดเป็นได้ว่าสวดเป็น บูชาเขามาเลยเขามาเลยว่า ว่าสวดเป็นแล้วบัดนี้มาเขามาได้มา เออ เออไปเล่นตีนเล่นมือเขามาเลย นอนลงบัดคือเก่าได้นอนลงคือเก่าได้สวดเป็น เออนอนลงคือเก่า นอนลงคือเก่า นอนลง ตกเด้อตกทุกคนเด้อ แล้วก็ต้องกับบูบลงเอา แข้งเอาก็ได้ นอนแข้งเอา เออ ตกถูกวัดโศกกันเนี่ยมืออื่นมือเฮือจะร่ำรวยถึงรางวัลที่หนึ่งเออทุกคนทุกคน
ผู้ขาชื่อเราเด้อผู้ขาเมียนำบ่หกล้าน
เอาบาดนี้นกมือไว้บาด
ชื่อแต่เขามาที่แรกกูไปลงรถ
อจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอธิเสสติสุโตเปตวิญญาโนนิรัตังวะกลิงครัง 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 ลำดับสืบต่อไปเด้อ ประกอบพิธีแต่งแก่แล้วก็พิธีเสียเคราะห์สืบต่อไปนอนฟังกันได้บัด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพุทโธเอหิจิโอปะตะโมโอนะโม ข้าจังเชิญพระเทโวตนเป็นเก่าก็ตั้งศีรษะเจ้าล้างน้ำธรณีผู้มีฤทธิ์แห่งกา ที่อยู่ใต้ลุ่มฟ้าทั้งโมพยามารมีหมู่โยธาหารอานันเอกขึ้นขี่คอสังแก้วทดิเมฆลา ตีนหลังยังอยู่แผ่นฟ้าตีนหน้าเหยียบแผ่นธรณีสำแดงฤทธิ์ไก่แขนแก้วผู้เลิศแล้วองค์ประเสริฐสัพพัญญู มารก็ยิงธนูดังกึกก้องกลายเป็นดอกไม้กันก้องบัวบานคุ้มพระ มากัวโตกุมารศัตรูจักกาจักดำกาขันชัย ผันไผไปบ่ยังตั้งหน้าต่อพระสัพพัญญูเข้าไปถูกับแขนแก้วว่าจะขาให้แล้วโดยพัน แต่นั้นพระจอมธรรมสิทธิเดชคอยสังเกตเป็นเกพระก็คิดถึง ความบ่ยังตั้งแต่ต่อบารมีพระก็สำริดที่อนันต์เนเครื่องหงเมโคแต่นั้นพระสกโกอินทา ที่ลาดสาบัดพร้อมผงโมเทวดาเห็นพระยามารเลยจากผ่านตกสวรรค์ขึ้นหนี ยังแต่พระนางธรณีสีสะอาดบ่ป่าพระบาทสัพพัญโยเห็นบันมาศัตรูบังเบียด นั่งจึงเขียดอยู่ในจิตนั่งคิดถึงบารมีพระเมตียอดแก้วอันแต่งแล้วแต่ภายหลัง สังขยามาหลายชาตินั่งหน่อยหน้าก็ถอยกลับขโมจับเกตเก่านี่เป็นนอถุงปลายเป็นลำไหลไหลลัง น้ำมังท่วมฝูงหมู่พญามารทั้งหลายสันจุมจุมน้ำท่วมทุ่งไหลนอง มารไทยกองเดียดาดาดคอยแลนมาฟาดเกี่ยวความฝัน คนผู้หญิงผู้ชายก็ดีที่นอนอยู่ในศาลาที่นี่ก็ดีขอให้นางธรณีเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้มาซอยแก่ซอยปัดเอาซะเสพระอุบาทนางแก่นางสาพระญาติเกิดในตนนางแก่นางสา ฝันว่าขนขั้วหนีจากบ้านนางแก่นางสาฝันว่ายานพอเห็นเสือนางแก่นางสาฝันว่าได้ขี่เหือไปฆ่าแล้วล้มนางแก่นางสา ฝันว่าเขาตอกกับตีนนางแก่นางสาฝันว่าปีนขึ้นต้นไม้ได้แล้วตั้งตกลง นางแก่นางสาฝันว่าตนเองเกิดเป็นหนอนนางแก่นางสาฝันเห็นหนวงตาขนคิ้วและแต่หัว นางแก่นางสาฝันว่าเขาออกไปปะดินสินข้างนางแก่นางสาฝันว่าเพิ่นปาดสินแหลผิวหน้านางแก่นางสา ฝันว่าเขาเอาไปขังใส่คอกนางแก่นางสาฝันว่าเขาหือออกเอาของนางแก่นางสา ฝันว่าเขามาปองทำเอาหนีนางแก่นางสาฝันว่านางเบื้องขี่เป็นอาจม นางแก่นางสาฝันว่าลุยตุ่มพกและขี่สีกนางแก่นางสาฝันว่าเสาหิวผีเมื่อนอนนำนางแก่นางสาฝันว่าไปอยู่น้ำปูน้ำยาและตายายผู้เพิ่นตายไปแต่ก่อนนางแก่นางสา ฝันว่าได้เก็บตอนเงินคำนางแก่นางสาฝันว่าได้ตกซ้ำบวกสร้างนางแก่นางสาฝันว่าได้ดูสร้างบวกคุ้ย นางแก่นางสาฟันว่าจับขั้นถ้วยท่าขมิ้นนางแก่นางสาฟันว่าได้สถิตอ่านคำโค้ง นางแก่นางสาฟันว่าสักขยุงขอนแยนนางแก่นางสาฟันว่าได้ขอนแยนน้ำสาวนางแก่นางสาฟันว่าขาดไปย่อผ้ากันแยงนางแก่นางสา ฝันว่าเขาแพ้เนื้อแลหนังกิ้งนางแก่นางสาฝันว่าเขาจีคิงและผูกศอกนางแก่นางสา ฝันว่าได้ฝันว่า บ่เราทั้งเนื้อฝันว่าได้นุ่งเสือไหมคำนางแก่นางสาฝันว่าหมาดำเล่นในขาบนางแก่นางสาฝันว่าหมาในสวมตีนมือนางแก่นางสาฝันว่าเสือฮือออกใส่นางแก่นางสาฝันว่าสัตว์ใหญ่มาคบนางแก่นางสาฝันว่าแล่นหนีลบหลีกสร้างนางแก่นางสาฝันว่าสร้างหายแล่นในแทง นางแก่นางสาฝันว่าคนแย่งทางมารัดขานางแก่นางสาฝันว่าคนมาฟันให้มือกุดและตีนขาดนางแก่นางสาฝันว่าได้เห็นหีตัวใหญ่ นางแก่นางสาฝันว่าได้สุมให้แลนสุมหอนนางแก่นางสาฝันว่าหนอนจ่อใส่นางแก่นางสาฝันว่าได้เห็นตอกเตา นางแก่นางสาฝันว่าเตาหักแลนหอกตอนนางแก่นางสาฝันว่าได้แต่งเครื่องสวยสังวาน นางแก่นางสาฝันว่าซักสะลงข้านหนีจากเจ้านางแก่นางสาฝันว่าใหญ่บ้านหมาแดนน้ำหลังนางแก่นางสาฝันว่าปลูกเงื่อนยุบผีภาษานางแก่นางสา ฝันว่าได้ขับลงและได้ป่านางแก่นางสาฝันว่าคนนำลงมาหอนางแก่นางสาฝันว่าต่อบินมาเหียนนางแก่นางสา ฝันว่าแตนบินมาตอดนางแก่นางสาฝันว่ากินโยนี่องคาศาสนางแก่นางสาฝันว่า ข้อขาดเข้าสู่กิ้งนางแก่นางสาฝันว่าได้เห็นยิ่งตัวกลางนางแก่นางสา ฝันว่าเห็นกวางตัวไล่นางแก่นางสาฝันว่าเขาทรงไพ่มันเหี่ยงไพ่มันตามันห้องเหี่ยงเอาขวัญนางแก่นางสานอนขึ้นฝันสะดุดเตือนนางแก่นางสาฝันว่าได้อยู่โปงน้ำหมูฝันว่าได้อยู่หู้นางแก่นางสาคำเกิดแปรแสงไฟ นางแก่นางสาฝันว่าได้เดินไพ่และเจ็บไข้นางแก่นางสาฝันว่างัวมากินหยอดฝันว่าสร้างตอดกินใบนางแก่นางสาเดินไฟต้องพีปงเทือทงต้องพีหน้าเดินผาต้องพีธรรมนางแก่นางสาเที่ยวทั้งน้ำหูต้องพีทงเที่ยวทั้งบกหูต้องพีเป่าหูเข้าเอาผูกเอาขวัญ นางแก่นางสาทรัพย์สันเป็นเหตุอาเพศหายหมูร่างหมูร่างฟ้านกบเฮานางแก่นางสากูแก่กูสาขอเอิญเขาเต็งเงื่อนนางแก่นางสากูแก่กูสา พ่อเดือนปีเขาเป็นของกูแก่กูสาหนอเผาเกิดเป็นสองกูแก่กูสาต้นหมากคงเป็นปีกวยแห่ออกเป็นกูกูแก่กูสาควรเงื่อนจับเป็นผืนกูแก่กูสา ควรจับผืนและส้นคนกูแก่กูสาควรนอนก้อยจับสองขางกูแก่กูสาเคาะสรังไหนไพ่กูแก่กูสาหนูจะได้กัดเสือผ้ากูแก่กูสากัดเป็นผ้าและสังวานกัดเพดานและผ้ากั้งกูแก่กูสาเสาแห่งแตกเป็นทัน กูแก่กูสางูบ่ย่านแล่นเขาในเงื่อนกูแก่กูสาฟันเห็นกบกินเดือนกลางอากาศกูแก่กูสาสายฝ่าฟาดทองลงกลางเงื่อนกูแก่กูสาคนตะเวียนมาเกาโทษกูแก่กูสา ผู้ห้องตัวกองลงมากินผ้าในองค์น้ำลงซ้ำกินทั้งกี่สีเกขมากูแก่กูสาฟุ้งไก่ปลาเล่นฝูงลิงซิ่งกันพบกันเข่าปันซองกูแก่กูสาหนูกูห้องในกระล่องกูแก่กูสาแม่งมุมว่อมหมันเกิดห้องกูแก่กูสาหมอนห้องเสียงข้างกูแก่กูสามบุญคำหวังใส่เจ้ากูแก่กูสางูสาเขากระทำว่างโคกม่องว่างโยไต่เราโคกต่ำเขาเกิดพ่อยไผ่กูแก่กูสางูสาหน้าจะในเป็นเขียนบัวแล้วเกี่ยวจะในจับให้เสียของกูแก่กูสาเกี่ยวขาขวางพระให้เกิดโทษ กูแก่กูสามาให้โทษพระให้เก็ดขวางกูแก่กูสาไฟขย่องส้นกันขอร้อนกูแก่กูสาไฟไทหน้าพระให้ขึ้นแก่กูแก่กูสาฝูงหนูแก่บินเขามาเต่าฝูงนกเขาบินเขามาในเฮือนกูแก่กูสาหมาขี่เหือนแดนเขาส้นหลังกูแก่กูสาไฟบัวเหลืองหนุ่มปันห้องกูแก่กูสามาตีของมาเกิดเสียงระฆัง มาตีระฆังส่วนในกูแก่กูสาไก่ออกลูกสองหัวสีขามาลูกสองหน้าเก็ดขากูแก่กูสาถือสัตว์ใหม่เป็นจมูกกัดโคกัดเป็นเฮือนกูแก่กูสากูจักสาเคาะ คนนอนอยู่ในศาลาหลังนี้ให้ไปอยู่ผาทองตู้เย็นผุนเยอ กูจักสาเคาะสาเข็นคนที่นอนอยู่ในศาลาหลังนี้ให้ไปอยู่ป่าหิมพานต์ฝากน้ำสิบปีเคาะจะได้เขามาห้องเก้าปีเคาะจะได้เขามาพัน ผมชัยยามหาชัยยะสวะหะก็ขาดเทิน อาลูกเขือนบัดที่นี้ ลุกขึ้นใจเทียนใส่กระทงเจ้าของบัดที่นี้ เสียเคราะห์ด้วยบัดนี้เสียเคราะห์ด้วยบัดนี้แก้แก้แล้วเสียเคราะห์ใส่เทียนใส่กระทงเจ้าของ
นั่งลงเลยได้ป่ะ